โครงการออกเดินสำรวจแจกโฉนดที่ดิน หกสิบเก้า จังหวัด ที่ดินประเภทไหนบ้างจะได้สิทธิ์ มีวิธีการขั้นตอนยังไง คุยสายตรงกับผอ.ศูนย์เดินสำรวจมาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับอธิบดี
ครับหลังจากทางกระทรวงมหาดไทยนะครับมีประกาศออกเดินสำรวจออกโฉนดนะครับให้ชาวบ้านในเขตหกสิบเก้าจังหวัดนะครับทางเพจเราเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลกันไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีหลายคนนะครับมีปัญหาสอบถามกันเข้ามามากมายนะครับ
ครับ
รวมถึงผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ครับ
ซึ่งปัญหาที่ว่านะครับมีหลักๆเลยนะครับหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าประกาศแต่ละจังหวัดเนี่ยออกมาตอนไหน
ครับ
และเราเนี่ยสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ
สองนะครับที่ดินประเภทไหนเนี่ยที่สามารถขอออกโฉนดได้บ้างครับ
ครับ
และสามนะครับอย่างสุดท้ายครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับ ที่มีการออกเดินสำรวจเนี่ยมีทุกอำเภอไหม
ครับ ครับ
แล้วเราเนี่ยจะดำเนินการได้อย่างไรครับ
ครับ ก็ภายหลังจากที่มีการให้ข้อมูลนะฮะเราก็โชคดีได้รับการเอื้อเฟื้อจากท่านอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนรองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดหนองบัวลำพูมีการประสานให้ได้พูดคุยสายตรงกับท่านผอ.ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจโฉนดที่ดินจังหวัดอุดรหนองคายหนองบัวลำพูและกาฬสินธุ์นะฮะคือท่านธนสรชัยเสนา ท่านได้ให้ข้อมูลชัดเจนเลยนะฮะเกี่ยวกับวิธีการขั้นตอนของการเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินในครั้งนี้นะฮะโดยในส่วนของการที่เราจะสามารถออกโฉนดที่ดินได้นะ เบื้องต้นเราต้องไปติดตามก่อนนะฮะว่าแต่ละจังหวัดมีประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดชัดเจนไหมว่าจะมีการออกเดินสำรวจในช่วงไหนแบบไหนยังไงและท้องที่ไหนบ้างที่จะได้รับการเดินสำรวจ โดยปกตินะฮะในการที่จะเข้าเดินสำรวจ ทางผอ.แจ้งว่าที่ดินที่จะดำเนินการในช่วงแรกจะเป็นที่ดินที่ได้ยื่นเรื่องราวไว้ตามโครงการบอกดินสองและบอกดินสาม ซึ่งเขาจะทำเป็นโครงการที่จะออกไปทำการแจกโฉนด เดินสำรวจแจกโฉนดโทษนะฮะแต่ทีนี้ว่าในส่วนของบุคคลซึ่งยังไม่ได้มีการแจ้งโครงการบอกดินก็สามารถยื่นได้นะฮะไม่เสียทิ้ง ซึ่งตรงนี้นะฮะในส่วนของการประกาศโดยปกติก็เหมือนที่ผมให้ข้อมูลไปแล้วว่าเป็นการประกาศของผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดแยกกันซึ่งจะกำหนดวันเวลาอาจจะไม่ตรงกันให้เราติดตามประกาศของผู้ว่าราชการเป็นหลัก ส่วนดสหกนั่นคือเขาว่าเป็นการครอบครองที่ดินมาก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับเขาจะประกาศดสหกให้เพื่อให้เจ้าของที่ดินไปแจ้งสิทธิ์ภายในสามสิบวันตามมาตรายี่สิบเจ็ดตรีแห่งประมวลกฎหมายที่ดินคือครอบครองมาอยู่ก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหนึ่งธันวาคมสอง สี่เก้าเจ็ด ใช่ไหมครับก็ไปยื่นเรื่องที่สำนักงานที่ดินแต่สำหรับทุกวันนี้มันไม่เหลืออยู่แล้วท่านผอ.บอกมันหายากมากจะเป็นที่ดินที่ครอบครองประเภทที่ว่าครอบครองหลังจากประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับสองสี่เก้าเจ็ดตรงนี้นะฮะจะเป็นการออกโฉนดตามมาตราห้าสิบแปดและห้าสิบแปดทวิของประมวลกฎหมายที่ดินนั่นคือในกรณีว่าจะมีการเข้าเดินสำรวจตามโครงการต่างๆที่ผู้ว่าได้ประกาศไว้จะติดตามใช้โครงการบอกดินสองบอกดินสามเป็นหลักทีนี้พอผู้ว่าประกาศปั๊บในอำเภอไหนที่จะมีการเดินในส่วนก่อนการออกเดินนะฮะทางในอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดจะมีการประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันนะเพื่อให้มารับทราบวันเวลาสถานที่ที่จะเดินและให้ผู้ใหญ่บ้านนะฮะฟังนะฮะให้ผู้ใหญ่บ้านในอำเภอเนี่ยรวบรวมเอกสารของชาวบ้านในจุดที่กองเดินสำรวจจะเดินผ่านเพื่อสามารถทำเรื่องอ่ารังวัดสอบเขตออกโฉนดพร้อมกันไปได้เลยนะฮะตรงนี้เราก็จะต้องมีการเตรียมเอกสารนะฮะหลักฐานในการครอบครองสำเนาทะเบียนบ้านโฉนดที่ดินเห็นเขาว่าต้องเป็นโฉนดที่ดินข้างเคียงนะฮะท่านผอ.ว่าคือพูดง่ายๆว่าที่ดินเรามีที่ดินใกล้ๆเคียงอยู่รอบๆเพื่อที่จะเชื่อมโยงยึดตามระหว่างภาพถ่ายทางอากาศเหล่านี้นะฮะมอบให้ผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้เมื่อกองเดินสำรวจเดินเข้าไปปั๊บผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะยื่นเรื่องต่อให้เราสามารถออกไปพร้อมกับในบรรดาบุคคลซึ่งยื่นเรื่องไว้ในโครงการบอกดินบอกบอกดินสองบอกดินสามได้เลยในส่วนของการประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดตามดสห้าบอกให้จะรู้ได้ยังไงว่าผู้ว่ามีการประกาศช่วงไหนยังไงในตรงนี้นะฮะโดยปกติก็จะมีการประกาศดสห้าชัดเจนว่ามีท้องที่ไหนที่จะเข้าไปเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดวันเวลาสถานที่นะฮะตรงนี้แบบดสห้ามันเป็นยังไงครับอธิบดีอันนี้คือแบบฟอร์มใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นของดสห้าครับ ของประกาศจังหวัดอุดรธานีครับ
อ่าของ อันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีที่มีการประกาศช่วงไหนยังไงครับลองอ่านนิดนึงนะ
ครับ เป็นดสห้านะครับ ประกาศจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ของปีที่แล้ว
ตัวอย่างแล้วเขาระบุอะไรบ้างตรงนี้ลองอ่านคร่าวๆเวลาคนไปดูเขาจะได้รู้เรื่องเขาเขียนว่ายังไงบ้าง
ครับ หนึ่งเลยนะครับ คือท้องที่ที่จะทำการเดินสำรวจเนี่ย
ครับ
คือตำบล
ครับ
อำเภอ และระวางตามบัญชีแนบท้ายครับ
ครับ
สองนะครับ วันเริ่มต้นทำการเดินสำรวจนี่
ครับ
เจ้าหน้าที่จะเริ่มทำการเดินสำรวจรังวัด รวมพื้นที่ดำเนินการ เก้า อำเภอ หกสิบสอง ตำบลนะครับ ในระวาง
ครับ ครับ
หกร้อยเก้าสิบห้า ระวางในจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป
ครับระยะเวลา
ครับ สามนะครับ คือผู้มีหน้าที่จะต้องมานำพนักงานเจ้าหน้าที่
เจ้าของที่ดิน
การเดินสำรวจ
อ่าเจ้าของที่ดินที่ต้องยื่นมีใครบ้างครับหนึ่ง
ครับหนึ่งนะครับ คือผู้ซึ่งมีหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ดิน สคหนึ่ง
อ่า
ครับ
ครับ และคนที่สองประเภทไหนครับ
สองนะคือเป็นผู้ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ตรี
อ่าผู้ที่ครอบครองก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับก็สามารถไปยื่นเรื่องภายในสามสิบวันนับแต่วันประกาศอันนี้ประเภทที่สองประเภทสุดท้ายนี่คืออะไรครับ
ประเภทสุดท้ายนะครับประเภทที่สามคือผู้ซึ่งครอบครองที่ดินและทำประโยชน์ในที่ดินนะครับภายหลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับเนี่ยและไม่มีใบจองใบเหยียบย่ำหรือไม่มีหลักฐานว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพครับ
ใช่ อันนี้คือเป็นที่ดินทั่วไปที่มีการครอบครองหลังประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับก็คือพวกเราเรานี่แหละสามารถไปยื่นเรื่องรอแจ้งที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพื่อรอการรังวัดไปพร้อมกันเลยในส่วนของการที่เราจะยื่นเรื่องจะทราบเรื่องได้ยังไงเราติดตามนะฮะที่ศาลากลางก็จะมีประกาศตัวนี้ติดอยู่นอกจากนั้นเราสามารถตรวจสอบได้ที่สำนักงานที่ดินเว็บสำนักงานที่ดิน ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อที่ตรวจสอบที่เว็บไซต์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะฮะ ดี ไอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเป็น Facebook ประชาสัมพันธ์จังหวัดแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีประกาศการเดินสำรวจเพื่อแจกโฉนดที่ดินเหล่านี้ติดตามกันได้เลยนะฮะตรงนี้จะได้ไม่ตกข่าว ปัญหาส่วนอื่นมีอีกไหมครับอธิบดี
ครับปัญหาที่สองนะครับคือที่ดินประเภทไหนบ้างครับที่จะขอขึ้นโฉนดได้ไม่ว่าจะเป็นสปก.นิคมหรือพบทห้านะครับที่สอบถามกันเข้ามา
ปัญหาเยอะนะฮะหลายคนอยากได้แต่ที่ดินประเภทนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นที่ดินประเภทที่เอกชนสามารถครอบครองได้ นั่นคือต้องไม่เป็นที่สาธารณะไม่เป็นที่สปก.เพราะสปก.อยู่ภายใต้พรบปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเป็นที่ดินหลวงนคเป็นที่ดินที่อยู่ภายใต้จัดรูปที่ดินเพื่อการครองชีพตรงนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับการเดินสำรวจในครั้งนี้นอกจากนั้นที่สาธารณะทุ่งเลี้ยงสัตว์ห้วยหนองคลองบึงต่างๆที่ตื้นเขินและเราไปครอบครองไม่สามารถนำมาออกโฉนดที่ดินตรงนี้ได้ นอกจากนั้นในตามประกาศตัวนี้บอกว่าบริเวณรอบภูเขาในระยะสี่สิบเมตรหรือในกรณี มีความลาดชันเกินสามสิบห้านะฮะ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะไปออกโฉนดที่ดินได้ตรงนี้ถือว่าต้องห้ามตามระเบียบตัวนี้ว่าไม่สามารถนำมาออกโฉนดที่ดินได้ส่วนที่ราชพัสดุที่การไฟฟ้ากรมชลหรือทางหลวงเหล่านี้เป็นที่ราชการไม่สามารถนำมาออกได้ที่ดินที่สามารถนำมาออกได้ก็ประเภทหัวไร่ปลายนาที่ตกสำรวจหรือที่อยู่นอกโฉนดและโดยเราสังเกตจากบริเวณโดยรอบนะฮะมันจะมีโฉนดแปลงอื่นล้อมอยู่แต่ถ้ากรณีว่าเรามาสุดเขตโฉนดที่ดินแล้วต่อไปเป็นที่ป่าสงวนอุทยานเหล่านี้ส่วนมากมันจะกลายเป็นที่ป่าไม้ซะมากกว่าซึ่งเขาจะดูจากกรณีว่าที่แปลงนี้อยู่แล้วมีโฉนดที่ดินล้อมรอบมีนสสามล้อมรอบที่ข้างเคียงมีสค ที่สามารถจะให้เอกชนถือครองได้ตรงนี้สามารถนำไปออกได้เลยสังเกตง่ายๆ แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการก็อยากฝากเตือนกันนิดนึงว่ามันมีกลุ่มมิจฉาชีพ
ครับ
ที่แอบอ้างว่าจะมีการรับเงินรับทองวิ่งเต้น ซิกแซกให้สามารถได้โฉนดที่ดินก่อนตรงนี้ไม่เป็นความจริงให้ระมัดระวังนะฮะถ้ามีปัญหาสงสัยติดต่อที่ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินแต่ละจังหวัดให้ชัดเจนซึ่งแต่ละศูนย์นะฮะตอนนี้ส่วนกลางท่านผอ.แจ้งว่ามีการลงพื้นที่กันเกือบทุกจังหวัดแล้วยังไงถ้าใครยังไม่ดำเนินการรีบไปดำเนินการซะ
ครับ